เรื่องของโทษ เรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของยาเสพติดว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้เราก็เลยมาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าค่ะพี่ตันเรื่องของยาเสพติด
ครับ ก็ถ้าดูจำนวนตัวยาหรือปริมาณยาที่คุยกันว่าตกลงกี่เม็ดเพื่อเสพอะไรเงี้ยกี่เม็ดจำหน่ายอะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็แบ่งเป็น3ส่วนนะครับ ส่วนที่1ตามที่ประกาศกฎกระทรวงออกมาเนี่ยก็คือถ้ามีไม่เกิน1เม็ด
อืม
ไม่เกิน1เม็ดนะครับก็ถือว่าให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่า มีไว้เพื่อเสพ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยไง
อืม
กลุ่มนี้ก็คือถือว่าเป็นผู้ป่วยเพราะนั้นพอเจอ1เม็ดปั๊บก็ตรวจปัสสาวะเจอด้วยนะ
อืม
ปัสสาวะสีม่วงเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้เสพ
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้าสู่กระบวนการของผู้ป่วยได้เลยแต่ถ้าเกิน1เม็ด
ค่ะ
นะครับแต่ไม่ถึง15เม็ดนะครับก็ถือว่ามีไว้เพื่อครอบครอง
อืม อืม
ก็มีความผิดนะ ก็มีความผิดตามกฎหมายก็รับโทษไปไม่เกิน5ปีอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ถ้าเกิน15เม็ดขึ้นไป 15หน่วยการใช้ถือว่ามีไว้
อืม ค่ะ อืม
เพื่อจำหน่ายครอบครองเพื่อจำหน่าย
อ
ก็จะโดนืโทษหนักขึ้นอีก
ม
step หนึ่ง นะครับ
อืมแล้วถ้าเกิดเขาทำผิดซ้ำล่ะคะหมายถึงว่าถ้าบำบัดเสร็จแล้วแล้วออกมาแล้วไปเสพอีกอย่างงี้ทำยังไงคะ
ก็เหมือนยังเป็นผู้ป่วยอยู่เหมือนเดิมครับ
อืม
ก็คือครั้งแรกถือว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดไง
แล้วครั้งที่สอง
ก็เหมือนกัน
อ
นะคืรับมันก็อาจจะมองว่าอย่างนั้นคนก็ไม่เลิกก็แสดงว่าระบบการบำบัดมันยังไม่ดีพอซึ่งถ้าเขาไม่เลิกเจ้าหน้าที่ต้องรายงานให้พนักงานสอบสวนทราบเพื่อรายงานให้ศาล
ม อืม
ว่าคนคนนี้ บำบัดไม่เป็นผลนะ ไม่ผ่านการบำบัดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามปกติไป
อืม อืม
เพราะข้อหาเสพก็ถือว่ามีความผิดนะมีโทษทางอาญานะครับแต่เพียงแต่ถ้าบำบัดผ่านตามปกติถือว่าเป็นผู้ไม่ใช่ผู้กระทำผิดแต่ถ้าคุณบำบัดไม่ผ่าน
อืม ค่ะ อืม อืม
คุณถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดนะครับ
พี่ตั้นเคยผ่านตาหรือเปล่าคือเอายาบ้าแล้วไปคลุกกับยาไอซ์
อื
มันก็จะเป็นเกล็ดๆดูวาวๆ
ม อ๋อ
อันนี้เขาเข้าไปสู่กระบวนการผู้เสพเป็นผู้ป่วยได้ไหมในเมื่อมันมีผสมยาไอซ์อีกอะ
ถ้าเกิดว่าตัว
อันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะ
1เม็ดเนี่ย
อืม
พอไปตรวจ สารบริสุทธิ์แล้วเนี่ยไม่เกิน100ก็ยังเป็นผู้เสพอยู่แต่ถ้าเกินก็ต้องเปลี่ยนข้อหาใหม่
อืม อืม อ
แจ้งข้อืหาใหม่
ม ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งเป็นข่าวที่เพิ่งเกิดขึ้นมานะคะเมื่อประมาณสักช่วงปลายๆเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะคือมันมีครอบครัวหนึ่งพี่ตั้นมีลูกนะคะมีลูกหลายคนอยู่เหมือนกันแต่ปรากฏว่าพ่อแม่เนี่ยมีพฤติกรรมในการใช้ยาเสพติดแล้วปรากฏว่าชักชวนให้ลูกอีกคนหนึ่งอายุประมาณ10ขวบ
ครับ อืม
เสพยาเสพติดด้วย
อืม
เจ้าหน้าที่ลงไปดูค่ะปรากฏว่าพ่อกับแม่เนี่ยหนีไป
ครับ
นะคะ เหลือแค่ลูกที่เสพยาเอาไว้
อืม
ถ้าจับได้กรณีถ้าจับได้คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยจะต้องโดนอะไรบ้างคะ
ก็โดนข้อหาจำหน่ายครับการที่ให้ลูกเสพยาแสดงว่ามีการแจกจ่าย ยาที่ตัวเองซื้อมาเพราะลูกคงไม่ไปซื้อเองแน่เพราะฉะนั้นโดนข้อหาจำหน่ายก่อนเลย
ค่ะ นั่นอยากรู้ว่าโทษเนี่ยสูงมากไหมคะสำหรับคนที่จำหน่าย
โทษจริงๆก็ไม่เกิน15ปีครับมันอยู่ที่ปริมาณยาแต่ถ้าแบบนี้ก็15ปี20ปีครับ
ให้เด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนี่เน้นผ่านตามมาว่าอาจจะถึงตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตใช่ครับแต่ถ้าบังคับมาตลอดชีวิตเลย
ทีนี้มันมีกรณีที่น่าสนใจอีกกรณีหนึ่งคุณผู้ชมค่ะมันเป็นกรณีที่มีเด็กหญิงรายหนึ่งเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
น้องเนี่ยใช้บุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่ประมาณป.4 ปรากฏว่าตอนนี้น้องอยู่ป.6 แล้วเกิดมีอาการขึ้นมาคือไปมีอาการที่โรงเรียนคืออาเจียนแล้วก็หายใจเหนื่อยหอบพอไปหาหมอปุ๊บปอดแทบจะไม่เหลือแล้วค่ะ
อืม
โรงเรียนนี้เนี่ยนะคะไปดูแล้วเนี่ยใกล้ๆโรงเรียนมีร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้ามีเรื่องของน้ำกระท่อมด้วยอ๋ออย่างนี้จะจัดการยังไงคะพี่ตั้น
ครับ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจริงๆเราห้ามอยู่แล้วนะห้ามนำเข้าห้ามจำหน่ายแล้วก็การเสพเนี่ยมันก็คือประเภทเดียวกับบุหรี่เลยถ้าเมื่อไหร่คุณสูบบุหรี่ไฟฟ้าในที่ห้ามเนี่ยเขามีความผิดอยู่แล้วบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีการห้ามนำเข้าเนี่ยนำเข้าโดยไม่แสดงต่อศุลกากรก็มีความผิดคนที่มีไว้ครอบครองถ้ามองลึกๆแล้วจะมีความผิดเรื่องของช่วยซ่อนเร้นด้วยซ้ำไปสินค้าที่หลบเลี่ยงภาษี
อย่างเอาบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามามันก็เอาเข้ามาไม่ได้อยู่แล้วจะผ่านพิธีได้ยังไงอ่ะมันก็ผ่านไม่ได้อยู่แล้วส่วนใหญ่เขาก็ต้องแอบลักลอบเอาเข้ามาถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ นั่นแหละมันก็เลยเป็นความผิดไงคนที่มีไว้ในครอบครองก็ถือว่ามีความผิดด้วยครับ
คือตอนนี้เนี่ยเวลาเจ้าหน้าที่ปราบปรามเนี่ยคือปราบปรามผู้ขายคนที่นำบุหรี่ไฟฟ้ามาสูบเนี่ยคือยังไม่เคยเจอนะว่ามีเคสไหนที่ถูกจับหรือเปล่า
จริงๆอ่ะมันจับได้